ฝากไว้เยอะคลิปนะครับ ตัวนี้ โดดหน้า2หลัง3นะครับ ก็เป็นงานไทยครับ D2 Performing ตัวนี้จะเป็นเก้าเครื่อง4ล้อครับ แต่ใส่ยาง245 45กับ275 40ครับ แต่งามพอดีนะเต็มๆครับ อันนี้รถใส่งานเป็นว่าบ่เอาเตี้ยหลาย เดี๋ยวพาชมภายนอก แต่งซะนี่แหละครับ ผมลังดีบ่เตี้ยบ่สูงหลาย รถหน้า2หลัง3ก็ใส่งานได้ครับแล่นกลับบ้านนอกได้ ถ้าใครต้องการติดต่อนี่นะครับ เบอร์ติดต่อร้าน เอ๋แม็กซิ่งอยู่คลองสาม ตัวนี้จะมีเป็นฝาครอบใช้ที่ให้มาเลยครับ เป็นล้อ D2 SRR เป็นล้องานไทยครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ถ้าผู้ใดอยากติดตามก็ติดตามได้เลยครับ เอ๋แม็กซิ่งยางถูกครับ แต่ถ้าตาม Facebook ก็เอ๋แม็กซิ่งคลองสามครับ ทักมาได้เลยครับผมราคา บ้านเฮาครับผม ครับ